ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมสิพาพี่น้องมาปลูกมันครับปลูกโดยหำกับหัวครับผม
ครับส่วนมากก็สิปลูกไว้ทับต้นไม้นะครับทับหลุมเฮ็ดเป็นหลุมนะครับปลูกไว้ แต่บ่ฮู้ว่าชนิดใดแน่นะครับที่ปลูกไว้ในนี้ คือปลูกไว้ กับทุกชนิดแหละครับที่ได้มานะครับ 2-3 สายพันธุ์ นี่คือหำมันเนาะบ้านผมเอิ้นหำมัน หำยาวหำสั้นหำน้อยหำใหญ่ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดครับพอนี้ไปขยายพันธุ์ได้ครับผม ขยายพันธุ์ได้แต่ตัวนี้เป็นมันเลือด นะครับเลือดสีม่วงประมาณนี้ ก็มีหลายอย่างครับมันอยู่นี่เป็นมันเผาก็มีนะครับมันเผามันหนึ่งหลายอย่าง ที่ปลูกไว้รอบต้นไม้เพื่อเอาแนวนะครับเพื่อทำพันธุ์นะครับ ต้นไม้นี่ก็บ่หลายต้นนะครับแต่ก็ปลูกทุกต้น ได้หำมันครับหำมันก็คือเอาไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้หลายอยู่นะครับนี่ ข้างๆนี่ ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าถึงเวลาได้เก็บนะครับ ครับโซนนี้ก็เป็นมันอีอ่อนครับ มันอีอ่อนปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ได้ เก็บกินนะครับได้กินนะ ข้างในนี่ก็แม่นนะครับ แต่ว่าท่านหอดฤดูการเก็บนะครับก็ประมาณ เดือนหน้านะครับประมาณมกราโอ้ย ธันวานะครับมกรานะครับจะได้เก็บ หัวเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวนะครับปลูกไว้เรื่อยๆ เพื่ออนาคตข้างหน้าเราต้องใส่ครับผมต้องใส่ใน การกินการบริโภคนะครับ นี่ก็แม่นนะครับปลูกไว้ใส่ต้นมะม่วงครับตอนนี้คงสิได้ตัดเครือก่อนนะครับ เพราะว่ามะม่วงกำลังเริ่มสิเป็นดอกก็ต้องตัดให้ใบมันหล่นนะครับ ครับ อันนี้ก็หำเพื่อนหำยาวหำหน่อยหำสั้นมีหมดครับ อนาคตก็สิปลูกให้เต็มครับเต็มสวน ทุกต้นไม้นะครับต้องปลูกไว้ เพื่ออนาคตข้างหน้าเราสิได้เก็บ กินเก็บขาย ใน ต่อไปเก็บ แจกพี่น้องนะครับ แจกมิตรสหายสายเขียวน้ำกันนะครับ ครับผมก็นี่คือ มันนะครับที่ผมลองขุดเบิ่งนะครับแต่บ่ฮู้ว่ามันชนิดใดแน่นะครับเพราะว่าปลูกไว้หลายอย่าง ปลูกไว้หลายหม่องครับก็เลยบ่ฮู้ว่ามันใดแน่ ก็เป็นการขุดมันนะครับมันที่ ลองเบิ่งนะครับปลูกไว้ได้ปีเกือบ2 ปีเลยครับ ได้ลองเบิ่ง มันเหลืองๆครับผม ออกเหลืองๆจักมันประเภทใด <laughs> เอาหนึ่งครับได้อยู่มัน10 โลครับ10 โลขึ้น คันคิดเป็นโลละ15 บาทก็ได้หลายเติบอยู่นะครับเนาะ ครับ เมื่อได้มันมาแล้วนะครับเขาก็ทำการผ่านะครับ ผ่าหรือว่าตัดให้มันเน้นเลยหน่อยๆครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นมัน นั่นสีเหลืองนะครับ มันสีเหลือง ก็จำชื่อบ่ได้นะครับเอามาปลูกไว้จำชื่อบ่ได้ ออกมันเหลืองๆนะครับใบคล้ายๆกันกับมันเลือดนะครับ มันเลือดเลือดนกนะครับ นี่คือมันมือเสือเลือดนกนะครับ คนละสีเลยนะครับ อันนี้เป็นสีม่วงครับ ออกสีม่วงครับมีอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ออกสีขาว นี่ครับ สามสายพันธุ์นะครับ ปลูกไว้ในเงาเดียวกันครับตัวนี้ขุดประมาณ3เงาครับ แต่ว่าพอได้กินนะครับพอได้กินพอได้ขยายพันธุ์นะครับม้วนนี้ที่เก็บไว้ขยายพันธุ์นะครับที่ผ่าออกนี่คือ ผ่าออกได้หลายเพียงครับอันนี้หลายปุ๊บมันก็ขยายพันธุ์ได้หลายเงาครับ เอาซ้ำนี่ครับอีกปีหนึ่งนะครับมันสิใหญ่ซ้ำ ประมาณ10 โลนะครับเอาซ้ำนี้ ปีหนึ่งได้ประมาณ10 โลครับคันดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ ครับก็เป็นการขยายพันธุ์มันนะครับมันป่ามัน ที่ปลูกไว้ในสวนเราสันดาวเทียมนะครับเนาะ ครับผม ครับการปลูกก็บ่ยากนะครับเนาะคือเราได้หัวมาแล้วครับหรือหำมันก็ได้ครับ หรือเขาเรียกว่า ลูกในอากาศนะครับลูกอากาศเป็นเพื่อนว่าหำ มันครับเอาวาง ลงแค่นี้ครับ ผูกหัวก็ได้นะครับผูกหัวที่ซับไว้ก็ได้หรือผูกหำมันก็ได้นะครับ วางไว้ครับข้างต้นไม้ครับเพราะว่าบ่ต้องใส่ข้างครับให้มัน ขึ้นในต้นไม้เลยนะครับ เป็นการปลูกง่ายๆนะครับของการปลูก มันนะครับ การปลูกง่ายๆนะครับในการปลูกมันนะครับแล้วก็ดินถมครับผม ดินกบไว้ คือเก่านะครับ กบไว้พอประมาณนะครับ กบไว้แล้วก็ประมาณนะครับบ่ต้องจังไรบ่ต้องรดน้ำครับบ่ต้องใส่ปุ๋ย สบายๆครับ ครับนั่นก็คือวิธีการปลูกมันนะครับและการขยายพันธุ์มันนะครับใส่หำ หรือลูกอากาศนะครับหรือเรื่องอากาศบ้านผมเอิ้นหำมันนะครับแล้วก็ใส่หัวนะครับผ่า ตัดออกมาให้เป็นหลายๆเชืองนะครับแล้วก็ไปปลูกไว้ในดินในข้างต้นไม้นะครับเพราะว่าบ่มีการใส่ข้างนะครับ ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับกับช่องวสันต์ดาวเทียมนะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องวสันต์ดาวเทียมนำแหน่เด้อครับเด้อ